นี่ครับมาตามกันต่อเลยครับ ฝ่ายแดงณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่ครับฝ่ายน้ำเงินเดชอุทัย ศ.ทรงธรรมนะครับ127 ปอนด์กำหนด5 ยกครับ
ใกล้เคียงครับถีบยันไว้ก่อนนะครับเดินเข้ามาครับต่อยหมัด วงในดูครับวงในเอาละครับวงในคีบตีแล้วครับว่าดูว่าณรงค์ฤทธิ์นี่จะเป็นมวยที่จับในแล้วก็ตีเข่าได้ดีครับ
นี่ครับโอ้ยโอ้ยนอกกับในนอกกับในวัดกันเลยครับมาตอนนี้มาหลังจากโดนจิ้มลำตัวไปเยอะโมโหเอ้าดูครับมาในโอ้ยนี่ครับศอกก็โอ้ยไหวไหมโอ้โหม้วนลงไปเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับจังหวะเข้าเบรกนี่มาทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัดนะครับกรรมการนับก่อนนะครับก็ยังลุกขึ้นมาได้นะครับเดชอุทัยเวลา เอาละครับหมดพอดีครับเดินขย้ำเลยนะครับพยายามจะเบียดในแต่ว่าเดชอุทัยนี่ก็มีแข้งนะครับคอยสกัดเอาไว้เอาละครับเริ่มจะเบียดจะปล้ำได้อีกแล้วนะครับโอ้ถอดหัวแบบนี้ เริ่มจะอันตรายแล้วนะครับ
ไม่ชอบในเลยนะครับเดชอุทัยฝีมือวงนอกนี่แม่สวยงามครับแต่พอณรงค์ฤทธิ์จับได้เมื่อไหร่นี่ทำท่าไม่สู้เข่าเอามีศอกมาครับวงในแต่ว่าในนี่แหละครับมาแก้ไม่ได้ก็ขยมตัวเดียวครับเอาตีคืนมาเสียบเอามีศอกต้องขืนหน่อยครับต้องหือต้องอือหน่อยแม่แต่ว่าในทำท่าจะห้อยอีกแล้วครับ
มา ไหนไม่ค่อยสั่นโอ้ย ดูเสียบน่ากลัวจริงๆไฟแดงณรงค์ฤทธิ์ มานอกกับในแล้วครับมาอย่าไปอยู่ในเกมของเขาผลักออกไปก่อน
ซ้ายแกอย่างเงื้อนานครับโอ้ถ้าไม่เดินนี่โดนหมัดเข้าไปอีกแล้วครับดักแทงเข้าไปคีบยัดไปก่อนเสียบไหมมาแต่งตัวนานทั้งคู่ครับ
เอา แดงก็ไม่ค่อยชอบหมัดจิ้มลำตัวน้ำเงินก็ไม่ชอบในโอ้โหดูโอ้ยมาเตะเฉียวหน้าไปเลยครับโอ้โหตอนนี้มาอยู่ที่ลูกฮึดลูกฮึดก๊อกสองโอ้โหเอา ดูครับอาจารย์ธีรวุฒิมาโบกมือเลยครับมา save นักมวยแล้วครับ โอ้โหแตกด้วยครับมาเดชอุทัยนี่ครับผู้ชนะของเราก็ไฟแดงแล้วครับณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่นะครับเอาชนะน็อกในยกที่4ครับ2 นาทีกับอีก7 วินาทีนี่ผู้ชนะยก4ครับณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่โอ้โหวันนี้ หัวใจสุดๆทั้งคู่เลยครับโอ้โหสุดยอดเลยดูไฮไลท์ครับดูไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ นี่ครับว่าตัวเองก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับโอ้โหแต่ว่าฮึดครับฮึด ฮึดแล้วก็มาฮึดชุดใหญ่ๆแล้วก็ผ่านด้วยนะครับพี่อาลี
ต้นยกนะออกมาฉายเลยนะครับต่อยท้องต่อยหน้าโอ้แต่ว่าจุดเกิดเหตุนี่มาโดนตวัดแข้งเข้าปลายคางนะครับ
ครับ
ถึงจะไม่จังเท่าไหร่แต่เริ่มออกอาการซึมไม่เห็นหลังจากนั้นนี่โดนชุดใหญ่ๆเลยนะครับของณรงค์ฤทธิ์ทั้งหมัดทั้งศอกอัดเข้าไปกรรมการแล้วก็แทงเม็ดนี้นี่